ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอก อู้ยวันนี้เรามาผิดบ้านกันหรือเปล่า มีแต่กอไผ่ทั้งหมดเลย ป่าดงพงกอไผ่โอ้ย ทำอะไรเนาะนี่ ช่างไหนนี่ช่างมิวเหรอ ช่างมิวเหรอครับ ช่างมิว ช่างมิวนะครับวันนี้ ช่างนิววอลเปเปอร์ <laughs> ดูสิครับดูสิครับ
เพิ่มความเขียว
เขียวจัดจ้านสถานโลกา
เห็นไหมอยากปลูกต้นไผ่ก็แป๊บเดียว
ปลูกแป๊บเดียวเนาะต้นไผ่นี่เนาะ
เต็มบ้าน เขียวเลย
เขียวเลยนะครับ
อยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามี ออกซิเจนเพิ่มขึ้น วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะคะวันนี้ไม่ได้เปิดร้านแต่ว่าทำงานที่สกลนครวันนี้งานเยอะมากๆนะคะ แพ็คแก้วนะคะเตรียมส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็
จะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยติดบ้านนะคะ
จะทำอะไรแล้วเนี่ย
ช็อปค่ะช็อปช็อป
ช็อปอีกแล้ว มีแต่ช็อปไปเรื่อยเนาะ อืมไม่รู้จะขายที่ไหนกันแน่ นี่นะครับ
ก็ดู
ช็อปก็ยังไม่เรียบร้อย
เหลือวอลเปเปอร์ตอนนี้ยังรอวอลเปเปอร์
อืม ติดวอลเปเปอร์เนาะ พื้นกระเบื้องได้แล้ว
พิมพ์เสร็จไปหมดแล้ว
นะครับ
ตอนนี้เหลือเก็บรายละเอียด จ้าคัตเตอร์ให้แม่หน่อยครับ
คัตเตอร์คัตเตอร์ไปไหน
เดี๋ยวนะข้างหลังนี่ไงแม่ แม่ข้างหลังนี่
คัตเตอร์อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่คัตเตอร์อยู่นี่ ยังอีลุงตุงนางอยู่นะครับตอนนี้ ก็ นี่นะครับช่างมิวของเราก็ทยอยติดวอลเปเปอร์ไปอยู่นะครับตอนนี้ ส่วนสตังก็
ติดสติ๊กเกอร์
ติดสติกเกอร์แก้วอยู่ด้านในนะครับเนาะ
นี่หมูก็รับออเดอร์ลูกค้า
ข้างในบ้าน จุมงก็รับออเดอร์อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับอืม นี่นะครับ ช็อปของเราก็ใกล้จะ ตอนนี้ก็ได้สักประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
แปดสิบแล้ว
แปดสิบไม่ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าไฟยังไม่ต่อ
เหลือแค่ตกแต่งเฉย
แล้วตกแต่งภายในแล้วก็ต่อไฟนะครับตรงนี้ ก็ เพิ่มขยายหน้าบ้านออกมา อีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นช็อปไว้จำหน่ายสินค้าไลฟ์สด นะครับที่สกลนครนะครับ ช่วงนี้ก็เลยว่าจะเห็นวิ่งขึ้นวิ่งไปวิ่งมากันอยู่นะครับ นี่เนาะวอลเปเปอร์สวยเหมือนกับเอาเหมือนกับปลูกไผ่เสร็จภายในวันเดียวเลยนะครับดูสิครับ <laughs> เหมือนจริงมากเลย เหมือนกอไผ่จริงมากเลยเนาะนี่เนาะ เออนะครับ ช่างมิวนะครับ บิวเอาบิวเนาะ
ปลาร้าใหญ่หกสิบบาทครับ
ปลาร้าใหญ่หกสิบปลาร้าเล็กยี่สิบห้าครับพี่หมง ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม อืมจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เวลาติดวอลเปเปอร์
โอ้แต่พอกระเทิน
ได้ไหมได้ไหมเล็กไป แค่ไปเนาะ ตัดใหม่ใช่ไหม
ใช่ตัดใหม่
โอเคเดี๋ยวจะตัดวอลเปเปอร์ก่อนนะครับสักครู่ครับ ครับก็นี่แป๊บเดียวก็ เริ่มสวยแล้วนะครับมีหลายมุมนะครับ ไม่ใช่เป็นลายไผ่ทั้งหมดนะครับแต่ว่า แล้วแต่มุมเนาะแล้วแต่มุม แล้วแต่มุมนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมของ กอไผ่นะครับกอไผ่
เป็นแบบนี้เลยแบบธรรมชาติแบบบ้านเราก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ไหนธรรมชาติ
ป่าเยอะ
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไง
<laughs> อันนี้มัน
เหมือนอยู่ญี่ปุ่น
เหมือนอยู่ญี่ปุ่น
เอาซูชิเอาซูชิมานั่งกินจิบกาแ
เพราะว่า
<laughs>
ฟ
คุณแม่ก็หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นมากเลยอานุเนะ
อันนี้ยอันนี้โยโมโตะมาก
อายุโมโตะมาก
เพราะว่ากินอันนี้โยโมโตะเยอะ
หน้าแบบอายุโมโตะ
อันนี้โยโมโตะจริงๆ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับเนาะนี่ ดูจากลายกระเบื้องนะครับเนาะ นี่ลายกระเบื้องนะครับลายกระเบื้องปูกระเบื้องนะครับกระเบื้อง นี่นะครับ ยังไม่มีโคมไฟนะครับยังไม่มีหลอดไฟ ก็เรือฝาฝาผนัง ฝั่งทางนี้ กับฝั่งด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับด้านประตูด้านหน้านี่เนาะ นี่นะครับก็ ยังไม่เสร็จ ก็ห้องนี้ก็ไม่ไม่ใหญ่นะครับห้องสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ก็กะว่าเดินเข้ามาด้านหน้านี่ก็แวะ เบอร์เดินออกมาตรงนี้ปุ๊บก็จะ สามารถนี่นะครับถึงถนนหน้าปากซอยเลย ส่วนด้านหน้าเนี่ยเราอยู่หลังโลตัส นะครับถนน รัฐบำรุงนะครับเนาะ เส้นนี้ นี่นะครับดูสิครับ ก็ พเนียดบรรจงนะครับติดวอลเปเปอร์เหลืออีกแผ่นหนึ่งนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับปลูกกอไผ่ภายในวันเดียวเสร็จนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่าในเมืองนี้เราได้เราได้เปรียบในเรื่องของเรามีบริษัทขนส่ง Delivery นะครับหลายบริษัทเลยเนาะที่นำส่งเรื่องอาหารการกินนะครับ ดูไว้ก่อนว่า เราจะมีโปรเจกต์อะไรอีกนะครับตรงบ้านที่สกลนครนะครับ ให้กับจุหมงนะครับผมแล้วก็ สตังนะครับตรงนี้นี่นะครับมุมนั่งเล่นก็ชิวๆได้นะครับชิวๆได้เนาะ อืม นะครับ ติดวอลเปเปอร์หรือสติกเกอร์เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับน้องนิวเขาเป็นคนที่ใจ ใจเย็นนะ ก็เลยแบบติดออกมาแล้วก็จะสวย นะครับ แต่ถ้าผมนี่ก็ค่อนข้างจะใจร้อนนิดนึง นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับดูลาย ลายกระเบื้องนี่สวยมากเลยนะอันนี้กระเบื้องแท้นะ กระเบื้องแท้นะไม่ใช่ว่าเอาวอลเปเปอร์มาแตะแปะไว้นะครับ เป็นลายกระเบื้องแท้ เราดูสิครับภายในบ้านนี่กระเบื้องนี่ลายไม่เหมือนกันสักห้องเลยนะครับ คือเรามีห้าห้องนี่กระเบื้องนี่ห้าลายนะครับเนี่ยเห็นไหมเริ่มจากอีกลายหนึ่งละ เนี่ยลายจากลายใหญ่ดอกดอกใหญ่มาเป็นดอกเล็กเนี่ยครับเนี่ย เยอะมากกระเบื้องกระเบื้องลายเยอะ ก็จะงงนิดนึง นะครับก็จะเป็น ดีไซน์การออกแบบเพื่อ ทำให้เราแบบไม่ซ้ำแบบเนาะในการ อยู่ในบ้านเนี่ยลายด้านในบ้านก็จะเป็นลายนี้ นะครับเนาะตรงนี้ก็ยังรกรุงรังไปหมดเลยนะครับอยู่ในบ้านเนี่ย ยังรกไปหมดเลย ยังไม่ได้จัดอะไรเลยช่วงนี้เป็นช่วงของการจัดช็อปอยู่นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง
กาแฟกกอก
จะทำอะไรต่อครับไปติดอะไรครับ
ไปติดตามเพจกาแฟกกอกแล้วก็หมูยอน้องนิวด้วยนะคะ
ไม้กระตังจะไปติดอะไรต่อเนี่ย
สติ๊กเกอร์
ติ๊กเกอร์ทำอะไรครับ ติดติ๊กเกอร์
เอาไปแพ็คส่งลูกค้า
แก้วใช่ไหม
ใช่แก้ว
โอ้แก้วมาแล้วแก้วมาแล้วหูแก้วมาแล้วตุบแก้วอัตโนมัติมาแล้ว
รีบสั่งนะคะจะสิ้นเดือนแล้วนะคะจะหมดแล้ว
รีบสั่ง โปรนี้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 เท่าไหร่นะครับกระตัง โปรสิบกล่องเท่าไหร่นะ สิบกล่อง
เก้าร้อยเก้าสิบ
สิบกล่องหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทแถมแก้วชงอัตโนมัติหนึ่งใบ แล้วก็ห้ากล่องเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็แถมแก้วชงอัตโนมัติหนึ่งใบกำลังติด
ติดหรือยังเอาตัวสีดำมาให้ดูสิลูก
เอาสีดำมาให้ดูก่อนเร็วมาดูเร็วเร็วมาเร็วเร็ว ปึ๊บ โอ้โหอะไรเหรอครับ
แก้วชงอัตโนมัตินะครับ
นะไหนไหนลองลองอธิบายหน่อยซื้อกาแฟแบบไหนถึงได้แก้วชง
สิบกล่องหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบได้หนึ่งใบ
อืม
ห้ากล่องเก้าร้อยเก้าสิบได้อีกหนึ่งใบ
โอ้โปรใช่ไหม
ครับโปรเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ
สิ้นเดือนนี้
อ๋อสิ้น
รีบซื้อเออสิ้นเดือนนี้หมดแล้วนะครับรีบมาซื้อกันเยอะๆนะครับ
หมดแล้ว
โอ
จะหมดแล้วนะสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ
้ อืมนี่นี่นี่แก้วชงอัตโนมัติว้าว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 โอ้โหมันใช้ยังไงครับกระตัง
นี่มันกดตรงนี้
โอ้มันแล้วก็หมุนใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหคือไม่ต้องใช้ช้อนใช่ไหม
เนี่ยกดตรงนี้ ใช่เนี่ย
อันนี้ก็กดได้ใช่ไหมมีฝาปิดด้วยใช่ไหมครับไหน
ใช่ครับมีฝาปิดสองอันเลย
โอ้มีฝาเปิดปิดนะครับเอารีบสั่งกันหน่อยนะครับ
รีบสั่งกันเยอะๆนะครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสี่เก้าหนึ่งหกหกสองเก้า
และเบอร์ ศูนย์แปดสาม
แปดสาม ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้านะคร
ห้าหกเก้า เจ็ดแปดเก้าเก้าขอบคุณครั
บมาสั่งกันเยัอะๆนะครับขอบคุณครับ
บ